นี่มันอะไรกัน พี่นัทนิชชี่นางเพื่อนทรยศ แกทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ อีเพื่อนชั่ว
ลินดา ชีไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ชีขอโทษ รู้เหรอคะ คุณรู้จริงๆเหรอ ว่าความผิดของคุณมันใหญ่แค่ไหน คุณทิ้งฉันไว้กับความอับอาย ความรู้สึกผิดและความโกรธแค้น คุณทำให้ฉันกลายเป็นคนที่เพื่อนทุกคนหันหลังให้ พี่นัทช่วยชี่ด้วย ชี่ขอร้อง นัทนัทต้องการเลือดด่วนค่ะ หมอบอกว่าเขาอาจไม่รอดถ้าไม่ได้ถ่ายเลือดในเร็วๆนี้ กรุ๊ปเลือดของเขาเหมือนพี่
เขาเป็นพ่อของนัทจริงๆเหรอครับ แล้วทำไมพ่อถึงทิ้งนัทกับแม่ล่ะครับ นัทเห็นพ่อของเพื่อนๆ เขาไปรับไปส่งเพื่อนนัทที่โรงเรียนได้ทุกวันเลย ไม่เห็นต้องไปทำงานไกลๆ เหมือนพ่อคนนี้เลยครับแม่
เมื่ออดีตที่เธอพยายามลืมอยู่ใกล้เธอราวเส้นผมบังภูเขา การพบกันอย่างไม่คาดฝันในวันที่เธอเกือบจะทำใจได้อย่างเข้มแข็ง เมื่อเธอตั้งใจจะผลักไสแต่โชคชะตากลับเล่นตลกบนความเป็นความตายของหัวใจดวงเดียวของเธอ นวิยาไม่มีทางเลือก เมื่อไม่ใช่เพียงหัวใจเธอยังมีเยื่อใยกับเขา แต่เป็นเพราะเขามีความสำคัญต่อชีวิตของลูก volo แอปเรียกรัก นิยายเสียงเข้มข้น มีน้ำตาคลอ เชิญแต่รับฟังเต็มได้ที่เตชิตาสตอรี่ ห้องฟังนิยายเสียง